สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม Master Sun คนเดิมอีกแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ใน Mobile Legends กันอีกเช่นเคยนะครับ เนื่องจากว่า เมื่อเร็วๆนี้มีการรวมกันเกิดขึ้น 2 ชิ้น แล้วไอเทมใหม่เพิ่มอีก 3 ชิ้น แล้วก็ Embed อีก 2 อันที่เพิ่มมาใหม่ ส่วนไอเทม ที่มีการ อัปเดตเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเดี๋ยวผมขอไม่ทำคลิปนะ ซึ่งไอเทมใหม่ชิ้นแรกที่เราจะพูดถึงก็คือปืนทำลายล้าง บวก 45 โจมตีกายภาพ บวก 25% speed โจมตี และบวก 15% ดูดเลือด เอฟเฟกต์ติดตัว พลังงานชั่วร้าย การปล่อย skill จะเพิ่มระยะโจมตีปกติขึ้น 15% นาน 3 วินาที cooldown 6 วินาที เอฟเฟกต์ติดตัว จดจ่อ การโจมตีปกติจะมอบความเร็วในการเคลื่อนที่ 10% เป็นเวลา 1 วินาที จะให้พูดง่ายๆก็คือเราจะเพิ่มระยะโจมตีนั่นเอง ไอเทมชิ้นต่อมานะครับ ดาบฉะสวรรค์ บวก 60 การโจมตีแบบปรับได้ บวก 15 speed โจมตี บวก 15 speed เคลื่อนไหว เอฟเฟกต์ติดตัวเทพลงทัณฑ์ หลังจากสร้างความเสียหายให้ฮีโร่ศัตรู จะทำการสังหารฮีโร่ศัตรูทันทีในกรณีที่ ฮีโร่ ศัตรูมี HP ต่ำกว่า 6% การสังหารแต่ละครั้งจะได้ stack สูบชีวิต 10 แต้ม และจะเสีย 30% ของ stack ปัจจุบันทุกครั้งที่ตาย การสูบชีวิตแต่ละ stack จะเพิ่มระดับ HP ขั้นต่ำของเอฟเฟกต์สังหาร 0.1% ได้สูงสุด 60 stack จะให้พูดง่ายๆมันก็คือกำจัด แบบ auto มันก็คือกำจัดการกดกำจัดแบบ auto นั่นเอง ไอเทมที่เพิ่มเข้ามาใหม่อีกชิ้นหนึ่งนะครับ โคมประทานพร บวก 70 พลังโจมตีเวท บวก 10% ลด cooldown เอฟเฟกต์ติดตัวเทพธิดาผีเสื้อ ความเสียหายเวททุกๆ 800 แต้มที่มีผลต่อฮีโร่ศัตรู คำนวณก่อนลดความเสียหาย จะอัญเชิญเทพธิดาผีเสื้อออกมาโจมตีใส่ศัตรู ซึ่งจะสร้างความเสียหายเวทเท่ากับ 10% ของ HP ปัจจุบันของพวกเขา แล้วก็ไอเทมที่มีการ รวมกันนะครับ ก็คือขวานสงครามรวมกับขวานดูดเลือดนั่นเอง ซึ่งก็รวมกันมาเป็นขวานสงครามนะครับ บวก 35 โจมตีกายภาพ บวก 400 HP บวก 10% ลด cooldown บวก 12% เอฟเฟกต์สูบเลือด เอฟเฟกต์ติดตัว จิตวิญญาณนักสู้ การโจมตีทำให้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มเติม 12 หน่วยต่อวินาที เป็นเวลา 4 วินาทีสูงสุด 6 stack และสร้างความเสียหายจริง 10% ก่อน การลดความเสียหายเมื่อสะสม stack ครบ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนเดิมเลยนะเก ไอเทมที่มีการรวมต่อมานะครับก็คือกระทาไฟกับตัดฮิวเวทนั่นเองก็จะเป็นกระทาแห่งเปลวไฟบวก 70 พลังโจมตีเวทบวก 400 HP และบวก 5% speed เคลื่อนไหวเอฟเฟกต์ติดตัวเผาไหม้เผาไหม้เป็นเวลา 3 วินาทีสร้างความเสียหายเวท 1.5% เท่ากับพลัง HP สูงสุดของเป้าหมายต่อวินาทีเอฟเฟกต์ติดตัวสูบชีวิต การสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายและ การสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายจะลดเอฟเฟกต์เกราะและการฟื้นฟู HP ที่เขามีหรือ 50% จากปกติเป็นเวลา 3 วิก็คือเหมือนเดิมนั่นเอง ขอเสริมนะครับเอฟเฟกต์เผาไหม้ใช้ได้กับ damage เวทเท่านั้น มาพูดถึง Emblem ที่มีการเพิ่มขึ้นมากันบ้างดีกว่านะครับเอาละเริ่มจากชิ้นแรกนะครับ จิตวิญญาณการต่อสู้ เพิ่ม damage ที่ยั่งยืนนะครับหลังจากสร้างความเสียหาย 3 ครั้งอย่างต่อเนื่องต่อฮีโร่ศัตรูด้วยการโจมตีปกติหรือ skill ที่แยกกันสร้างความเสียหายทั้งหมดที่จะสร้างเพิ่มขึ้นเป็น 8% เป็นเวลา 6 วินาทีการโจมตีปกติแบบครั้งเดียวหรือ skill ที่สร้างความเสียหายได้ซ้ำๆจะนับเป็น 1 cooldown 6 วินาที สำหรับอันต่อมานะครับ ราชการรักษาการการลด cooldown skill ที่ไม่ใช่ ultimate การใช้ ultimate ครั้งถัดไปจะลด cooldown skill ที่เหลือที่กำลังใช้งานอยู่เร็วขึ้น 1.5 เท่าเป็นระยะเวลา 4 วินาที skill นี้จะใช้ได้เฉพาะฮีโร่เองเท่านั้น เฉพาะตัวฮีโร่เองเท่านั้นจะไม่นับ ก็คือจะไม่นับพวก flicker ไอ้พวกนี้นะครับที่เราเอามา ซึ่งอันนี้จะเหมาะสำหรับ ฮีโร่ที่มีการรี skill ไวๆนั่นเอง โป๊ะ 1 2 ปุ๊บ แล้วพอเราใช้ ulti อีกทีนึง จะลด cooldown ไวขึ้น ไม่รู้สึกว่าเร็วขึ้นเลยจริงนะสำหรับวันนี้ผมไม่รู้สึกว่ามันเร็วขึ้น ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของที่เพิ่มมาใหม่ใน Mobile Legends มีอันไหนที่ถูกใจทุกคนบ้างหรือไม่ถูกใจแบบผมหรือเปล่า <laughs> ก็มีการรวมไอเทมมันเกิดขึ้นส่วนไอเทมที่ปรับเอฟเฟกต์มาใหม่เดี๋ยวอาจจะไปทำคลิปแยกเอาอีกทีหนึ่ง ก็สำหรับคลิปนี้ เป็นการอัปเดตสั้นๆนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนอย่าลืมจินตนาการไม่มีที่สุดสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย